สวัสดีค่ะขอช่วงน้ำชาจ๋าแน่เอฟเอพี่ชุบกับน้ำจับจาแน่ค่ะ ก็แต่งตัวเป็นอะไรคะขอผู้ชมรู้กดจะไพ่กดทับเคด้วยนะคะว่าผมเป็นอะไรของช้างครับผมจะมา รีวิวโควิด สวัสดีครับผมก็ โควิดก็ออกรอบที่สองแล้วนะคะ แล้วตัวช่วยถ้าทุกคนไปไหนก็ใส่ผ้าประจมูกแล้วก็ เจลล้างมือล้างมือด้วย สบู่ แล้วถ้าเราไปอาบน้ำก็สระผมล้างขา ล้างขาแล้วก็ล้างแขน แล้วก็นั่งหน้าเพราะว่าเพราะว่าวันรอบที่สองนี่มันคือโควิด ไม่ใช่ไม่ใช่โควิดถ้า ถ้า ถ้าโควิดหมดค่อยค่อยไป ไปเที่ยวไปอะไรก็ได้ที่เรา จบเรื่องนะครับพอผมก็ขอจบเรื่องเลยนะครับน้องๆคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดจับตะไคร้ช่องน้ำจับ channel กับน้ำจุด channel ด้วยนะครับครับปึ้ง